ก็สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สเบิร์กชุมแพทุกท่านนะฮะ นี้มีรถลูกค้าเนี่ยนะครับ มามาขัดเคลือบนะฮะทั้งคันนะครับ หลังคันที่พ่นแถบซ้ายเมื่อวานนั่นแหละแต่นี่ลูกค้าเพิ่มเงินขัดเคลือบนะ นี่สเบิร์กจะใช้นะฮะ Nexus เนี่ยนะ จะใช้ตัว Nexus ดี พัน กับ ดี สองพัน นะครับอ่ะนี่ฮะทีนี้ จะใช้ ดี พัน ลงก่อนนะเพราะมันมีพวกรถลูกค้ายังไม่เคยขัดเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะให้ช่างต่อจัดการนะครับ อืมป้ายไปเลยครึ่งบานเลยก็ได้ ทีเดียวเลยนะฮะ อ่า นี่นะครับให้ช่างต่อจัดการให้ เราจะขัดดีพันก่อนนะ สักเที่ยวหนึ่งถึงสองเที่ยวนะ เสร็จแล้วก็จะใช้ดีสองพันขัดตามนะครับ สองตัวนี้จบเลยนะฮะ โดยที่แทบจะไม่ต้องลงเงาอะไรละ นะฮะ นี่นะครับมาดูเนาะ รถเป็นรถลูกค้าไม่เคยขัดไม่เคยอะไรนะนะฮะ นี่นะครับ อ่ะ นี่เลยขัดใกล้ๆเลย อืม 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 นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ นะครับ อืม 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 ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะฮะ อืม อืม ความใสก็จะต่างเลยครับ แค่นี้นะ อืม อืมครับนี่แค่ดีพันนะฮะ ความปิ๊งก็จะต่างเลยนะครับนะครึ่งหนึ่งเห็นชัดเจนนะฮะ อ่ะทีนี้ก็จะตามด้วยดีสองพันเลย